ถ้าสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ แปดสิบแปดบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์
สวัสดีครับ นี่ ใส่ถุงมือข้างหนึ่งคือจะถือมันร้อน ดู ดูดูโอ้โหย มันฝรั่งอบชีส ไปทำเมนูนี้กันครับ มันฝรั่งที่เราซื้อมานะครับ เดี๋ยวเราล้างให้สะอาดก่อน นะครับ มันฝรั่งเดี๋ยวเราเช็ดสักนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาห่อมันฝรั่งนะครับด้วยฟอยล์นะครับ เราก็จะห่อเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันก่อนนะครับ ผมจะนึ่งไฟแรงนะครับ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับ หลังจากที่เรานึ่งมาแล้วนะครับ เราก็ ใช้มีดกรีดตรงนี้เลยนะครับ เวลาลูกค้าสั่งนะครับ เราก็ผ่ามันฝรั่งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะยีเนื้อมันฝรั่งแบบนี้นะ กลิ่นมันฝรั่งหอมมากๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่ Dairy Whipping Cream นะครับ ราดลงไป เราก็ผสม Dairy Whipping Cream กับเนื้อมันฝรั่งนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยแบบนี้เลยนะครับ โอ้น่ากินมากๆ กลิ่นหอมขึ้นมาเลย เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็โรยมอสซาเรลล่าชีสให้ทั่วหน้าเลยนะครับ ให้เต็มหน้าเลย แบบนี้ หลังจากที่ใส่มอสซาเรลล่าชีสแล้วนะครับ เราก็โรยด้วยออริกาโน่นะ เพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบนะครับ เราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนนะครับ เป็นเวลา สิบ นาทีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมันอบชีสของเรานะครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ แต่เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ โอ้ดูดูความยืดของชีส อืม ควันฉุยเลยอ่ะ เนี่ย อืมอร่อยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของมันฝรั่งนะครับ มีความนุ่มมากๆ แล้วมีความหอม มีส่วนผสมของวิปปิ้งครีมนะครับทำให้เนื้อมันฝรั่งเนี่ยมีรสชาติด้วย มีความหอมด้วย แล้วพอมาเจอความเค็มความหอมของชีสนะครับ รสชาติอร่อยลงตัวมากๆ เดี๋ยวไปดูต้นทุนกันหน่อยนะครับ ว่าถ้าเกิดเราขายเนี่ยเราจะขายยังไงนะครับ ขายลูกละเท่าไหร่ ไปดูต้นทุนกันเลยครับ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของมันฝรั่งอบกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูสองแบบนะ แบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านกับแบบพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะนำสูตรนี้ไปทำขายสร้างรายได้นะครับ มาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก่อนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้จะมีมันฝรั่งนะครับ วันนี้ผมใช้ สองกิโลนะครับ ทั้งหมด หก หัวนะครับ แปดสิบ บาท มี Dairy Whipping Cream นะครับ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กรัม หรือลูกหนึ่งผมใช้ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ ยี่สิบห้าบาทแปดสิบ มอสซาเรลล่าชีส สองร้อยแปดสิบแปด กรัม แปดสิบสองบาทแปดสตางค์ ออริกาโน่นะครับ ใช้นิดนึงนะครับสำหรับโรยหน้า แล้วก็จะมีฟลอยนะครับสำหรับห่ออาหารนะครับ ใช้ประมาณ สองร้อยสิบ เซนนะครับ สิบสามบาทสี่สิบเก้า สตางค์ รวมค่าใช้จ่ายในการทำมันฝรั่งอบของพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยสามบาทเก้าสิบ สตางค์ สำหรับสูตรนี้ได้ หก ที่นะครับ ต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าบ้างนะครับ ในการคำนวณต้นทุนค้าขายสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ก็คือค่ายิวนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ จะมีค่าแรงนะครับ ผมเผื่อเวลาไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาที นอกจากนี้ก็จะมีอื่นๆอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด หก ที่ต้นทุนต่อที่จะอยู่ที่ สี่สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ แปดสิบแปดบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ สมมติว่าผมขาย แปดสิบเก้า บาท ผมจะได้กำไรต่อที่นะครับ สี่สิบสี่บาทหกสิบ สตางค์ ก็สำหรับเมนูนี้ก็ถ้าเป็นร้านห้องแอร์ในห้างโอเคได้นะครับ แต่ถ้าเกิดในตลาดนั้นนี่อาจจะขายยากนิดนึงสำหรับราคานี้เนื่องจากต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของชีสนะครับ ก็เป็นไอเดียในการทำเมนูใหม่ๆเสริมที่ร้าน ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ